เตือนเจี่ยงซือทั้งหลาย พระโอวาทศิษย์พี่เม่าเถียน วันนี้น้องที่มานั่งอยู่ที่นี่ ก็ถือได้ว่าน่านับถือน้ำใจ สมควรแก่การตั้งปณิธานใดๆที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ เพราะว่าในขณะนี้กรุงเทพวุ่นวาย น้องทุกคนก็ยังเสียสละที่จะนั่งอยู่ที่นี่ได้ ถือว่าเป็นผู้ที่บุกน้ำลุยไฟไม่ครั่นคร้ามเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในวันนี้การตั้งปณิธานนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง การตั้งปณิธานที่สำคัญก็หมายความว่าตัวเองรับหน้าที่ที่สำคัญ จึงจำเป็นที่จะต้องทบทวนตรวจสอบ ย้อนมองส่องตนอยู่เสมอ อย่าได้เป็นผู้ที่ย้อนมองส่องตนเพียงนิดหน่อย หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองมากหน่อย ทำให้ตนเองนั้นไม่สามารถที่จะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เมื่อยามเป็นญาติธรรมจะก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อเป็นอาจารย์บรรยายธรรม หรือว่าที่อาจารย์บรรยายธรรมแล้ว ไม่ก้าวหน้าไม่ได้ ฉะนั้นในวันนี้ถือว่ามีแต่ทางเดินไปข้างหน้า ไม่มีทางถอยหลัง เดินหน้าเพื่อจะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ถอยหลังผิดปณิธานก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ อาจถึงขั้นตกนรกไปเข้าใจหรือไม่ บางคนเห็นการเป็นเจี่ยงซือเพียงแค่มีศักดิ์มีสี มีศักดา มีอำนาจ ฉะนั้นนี่เป็นการเข้าใจที่ผิด เพราะว่าการเป็นเจี่ยงซือคือการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นแบบอย่างให้ผู้อื่น ฉะนั้นไม่ว่าในขณะหลับขณะตื่น ขณะอยู่คนเดียว หรือขณะที่อยู่กับคนจำนวนมาก ก็จำเป็นที่จะต้องมีลักษณะแห่งเจียงซือ ต้องมีวิญญาณแห่งเจียงซือ อาจารย์บรรยายธรรมบางท่าน เตี่ยนฉอนซือที่พูดบรรยายธรรม บางท่านมิใช่มีแค่มนุษย์ฟัง ถึงขนาดมีเทพเทวดาฟังก็ยังทำได้ แต่หากศิษย์น้องที่นั่งอยู่ในที่นี้ คิดว่าที่เราพูดนั้นเราทำได้หรือไม่ ถ้าหากว่าเราพูดแล้วทำไม่ได้ แปลว่าแม้กระทั่งตัวเราเองยังไม่ฟังตนเอง จะให้เทวดาที่ไหนมาฟัง จะให้ผีที่ไหนมาฟัง ถือว่าเป็นการที่ไม่เคารพตัวเองอย่างยิ่งใช่หรือไม่ ฉะนั้นมีดีเท่าไหร่ขอให้เอาออกมา แสดงออกมาด้วยการทำหน้าที่ของตน จะบรรยายธรรมแต่ละครั้ง ไม่ใช่เห็นเพียงแค่กระดาษ ไม่ใช่เห็นเพียงแค่สแตน หรือคนพูดและคนฟังเพียงไม่กี่คน เราต้องเห็นถึงความเป็นความตาย เห็นถึงการขึ้นเบื้องบนได้หรือไม่ของเวไนยสัตว์นั้นๆ ต้องพยายามทำตัวให้เป็นผู้ที่น่านับถือและน่ายกย่อง แต่มิใช่จอมปลอม ต้องพยายามแสดงจิตโพธิสัตว์และพุทธะออกมาจากภายใน จึงจะสามารถนำพาผู้อื่นได้ กล่าวเช่นนี้แล้ว น้องทุกท่านยังคิดว่าตัวเองเหมาะสมจะเป็นเจียงซือหรือไม่ เหมาะไหม ไม่กล้าตอบแปลว่าไม่เหมาะใช่หรือไม่ ใช่หรือเปล่า อย่างนั้นพี่สมมุติใหม่ เจียงซือทั้งห้องนี้ยกทิ้งให้หมด ทุกคนไม่ต้องเป็นเจียงซือ ไม่ต้องเป็นเจียงเหวียน ถามว่าธรรมะเผยแพร่ไปให้ใครพูด ในที่สุดแล้วก็ยังจะต้องพึ่งพวกท่าน ประหนึ่งแล้วเหมือนเบื้องบนไม่มีทางเลือก แต่เบื้องบนก็ได้เลือกพวกน้องขึ้นมา ขอให้น้องทุกคนทำตนเป็นทางเลือก ทำตนเป็นผู้ที่เหมาะสมสำหรับการถูกเลือกในครั้งนี้ แม้วันนี้คิดว่าตัวเองยังไม่ได้มาตรฐาน ก็ขอให้พยายามพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น อย่าเป็นคนที่ทิฐิสูง อ่อนน้อมต่ำ ขอให้เป็นผู้อ่อนน้อมมากๆ ให้คนมองแล้วเกิดความรู้สึกว่า นี่คืออาจารย์บรรยายธรรม มองเห็นได้ที่ไหน อาจารย์บรรยายธรรมนั้นมีบุคลิกภาพที่ดี มองตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่ศีรษะจรดรองเท้า ทั้งการแต่งกาย ทั้งหน้าตา ทั้งน้ำเสียง ทั้งบุคลิก สิ่งที่พูดออกมา ย่อมแสดงถึงความเป็นเจียงซือทั้งสิ้น จะว่าไปแล้วง่ายก็แสนง่าย ยากก็ตรงที่น้องๆนั้นไม่ยอมแก้ไขนิสัยความเคยชินผิดๆของตัวเองเสียที ใช่หรือไม่ ใครคิดว่าตัวเองยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขยกมือขึ้น ใครคิดว่าตัวเองจะกลับไปแก้ไขบ้างยกมือขึ้น หวังว่าน้องทุกท่านนั้นทำให้ได้ อย่ามองเห็นว่าตัวเองนั้นด้อยค่า คนที่มาในวันนี้คงมีแต่คนที่เก่งและไม่เก่ง หวังว่าคงไม่มีคนเก่งที่ไม่ยอมทำใช่หรือไม่ คนเก่งมากไม่ยอมทำก็เหมือนอะไร มีก็เหมือนไม่มี ฉะนั้นในวันนี้บางคนเป็นคนเก่ง เก่งแล้วขอให้หัดให้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถสื่อถึงธรรมะ ให้แทงทะลุไปถึงในจิตใจของเวไนยสัตว์ให้มาก ให้เขาสามารถตื่นรู้แม้เพียงขณะหนึ่ง ถือเป็นบุญกุศลมหาศาล แต่หากว่าพูดโดยไม่ได้เตรียมตัว หรือพูดไปตามเนื้อหาสาระที่ตัวเองรู้มา โดยไม่ได้นำพาถึงจิตใจ ไม่เอาจิตใจใส่ ไม่พูดด้วยความเข้าใจที่ออกมาจากใจของตัวเองแล้ว ถึงแม้ว่าจะพูดเป็นชั่วโมง ก็หาได้เกิดกุศลใดไม่ วันนี้ศิษย์พี่มาที่นี่ด้วยอดใจไม่ได้ ใจหนึ่งอยากจะบอกให้น้องรับทราบถึงปณิธานอันยิ่งใหญ่ของตน ใจหนึ่งอยากจะจูงใจ อยากจะแนะนำ อยากโน้มน้าวน้องที่ยังไม่ก้าวหน้าดี ให้ก้าวหน้าดีมากยิ่งขึ้น ใจหนึ่งอยากจะปรามน้องที่มีจิตใจไม่มั่นคงในทางธรรม ให้มั่นคงในทางธรรมมากยิ่งขึ้น ใจหนึ่งอยากให้กำลังใจน้อง อันว่าพี่นั้นถือว่าเป็นพี่ที่เจอน้องมากที่สุดในบรรดาศิษย์พี่ทั้งหลาย เจอน้องบ่อยที่สุดในบรรดาศิษย์พี่ทั้งหลาย จึงเห็นน้องๆนั้นได้ชัดมากยิ่งขึ้น อยากจะเตือนสติน้องในหนทางชีวิตนี้ คนบางคนเกิดมามีคุณค่ามาก ตายไปแล้วไปไกลลิบลิ่วไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด บางคนทำบ้างไม่ทำบ้างก็ครึ่งครึ่งกลางกลาง ทั้งอยู่ในโลกและจากโลกนี้ไป การที่น้องนั้นจะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ก็ต้องเกิดขึ้นในเวลานี้ ฉะนั้นจึงขอให้ปล่อยวางเรื่องทางโลกให้มาก และบำเพ็ญธรรมให้มากเช่นเดียวกัน งานธรรมะงานฟ้าให้มนุษย์นั้นเป็นผู้ทำ จึงหวังว่ามนุษย์เช่นน้องๆนั้นสามารถที่จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆทุกวันทุกวัน ขอให้อ่านหนังสือธรรมะ เพราะว่าความเข้าใจแห่งน้องนั้น มีความสำคัญต่อมวลเวไนยสัตว์เป็นอย่างยิ่ง วันไหนไม่อ่านหนังสือธรรมะ จิตใจก็ตกต่ำมากยิ่งขึ้นใช่หรือไม่ ฉะนั้นเวลาที่เรานั้นเกียจคร้าน เวลาที่จิตท้อแท้ตกต่ำ ขอให้เอาธรรมะนั้นชำระล้าง มีประสบการณ์มากกว่า ก็ขอให้แนะนำคนอื่นด้วยความพินอบพิเทา ดังกลอนนำที่ศิษย์พี่ให้ไว้แล้ว มีคนที่หยาบมากเกินไป นิสัยเมื่อหยาบมากเกินไป เปรียบเสมือนจอบเสียม เมื่อใช้อย่างรุนแรงไม่กี่ครั้ง ก็มีอันต้องพังภาพ นิสัยคนละเอียดจู้จี้จุกจิกมากเกินไป ก็เหมือนแจกันสลักสลาสวยงาม แต่ทว่าไม่อาจจะทนการใช้งานอย่างหนักได้ จึงหวังว่าน้องทุกคนอย่าเป็นคนจู้จี้มากเกินไป ทั้งอย่าเป็นคนที่หยาบโลนมากเกินไป ขอให้มีนิสัยแห่งผู้ดี คำพูดหนักๆก็หาทางพูดให้เบา คำพูดเบาๆก็หาทางพูดให้เข้าใจ และไม่ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน ในวันนี้ศิษย์พี่มาด้วยเวลาจำกัด เนื่องจากมาในเวลาที่น้องนั้นใกล้จะตั้งปณิธานแล้ว ถือว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีหรือไม่ ในวันนี้พูดถึงอาจารย์บรรยายธรรมมากแล้ว อยากจะเตือนเตี่ยนฉวนซือทุกท่าน เมื่อเป็นผู้นำแห่งอาจารย์บรรยายธรรมแล้ว จะรู้น้อยกว่าอาจารย์บรรยายธรรมมิได้ จำเป็นที่จะต้องรู้มากกว่า ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้เช่นเดียวกัน งานธรรมะเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือการแพร่ธรรม เรื่องที่จุกจิกมากที่สุดก็คือเรื่องของคน แต่ว่าน้องทุกคนต้องทำทั้งสองอย่าง คืออยู่กับคนแล้วขอให้สมัครสมานสามัคคี เหมือนดั่งพระโอวาทที่พระอาจารย์ให้ในวันนี้ ถ้าหากว่าผนึกกำลังกันได้ ก็ย่อมไม่มีใครทำอะไรให้ขุ่นข้องหมองใจได้ใช่หรือไม่ แต่หากว่าผนึกกำลังกันไม่ได้ ต่างคนยังเอาแต่ใจ ยังเห็นแก่ตัว ยังไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง อย่างนั้นแล้วย่อมไปไหนไม่ได้ไกลใช่หรือไม่ งานธรรมะไปไม่ไกล ตัวเองบำเพ็ญธรรมก็ไปไม่ไกลเช่นเดียวกัน อีกทั้งอยากเตือนไปถึงอาจารย์บรรยายธรรมที่ไม่ได้มาในวันนี้ ขอให้รู้ว่าเรามีหน้าที่อะไร ให้ทำให้ดี อย่ามัวแต่ห่วงเรื่องทางโลกมาก หน้าที่คือหน้าที่ ความรับผิดชอบคือความรับผิดชอบ ขอให้ตั้งใจทำงานธรรมะให้ดีทุกคน ศิษย์พี่นั้นจดทั้งบาปและกุศลที่น้องทำ ขอให้น้องนั้นเป็นผู้คิดดีใฝ่ชอบ อย่าทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเองเข้าใจหรือไม่ ก็ขอให้ตั้งใจให้ดี อย่าได้ลืมเลือนปณิธานที่ตั้งในวันนี้ ขอให้ความสำเร็จที่ตั้งต้นในวันนี้สำเร็จไปถึงแดนฟ้า รักษาตัวทุกคน เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมนั้น ก็มีร่างกายที่ไม่แข็งแรง น้องทุกท่านนั้นก็ควรที่จะมีร่างกายแข็งแรง ช่วยเป็นเสาหลักค้ำกันไปและค้ำกันมา เข้าใจหรือไม่ ลาก่อน พระโอวาทศิษย์พี่เม่าเถียน